สวัสดีนะครับ วันนี้เซลเอกนะครับ มาส่งมอบรถนะครับแทรกเตอร์ที่ บ้านตะยอยนะครับอำเภอ ตำบลดมประดิษฐ์นะครับอำเภอน้ำยืนนะครับบีบแต่นะพี่สามเทือนะ บีบแต่นะ ครับตอนนี้ก็วันดีนะครับของลูกค้านะครับ เดี๋ยวไป ส่งมอบรถกันนะครับ L4018 นะครับผม ครับวันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านตะย่อยนะครับตำบลโดมประดิษฐ์นะครับ อำเภอน้ำยืนนะครับ จังหวัดอุบลนะครับ มาส่งแทรกเตอร์ L40 นะครับ18 อุปกรณ์ต่อพ่วง3ชิ้นนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศการส่งมอบอัดวิดีโอนะเด้อ
อา
เดี๋ยวเอาไปลง YouTube เด้อไปเบิ่งอยู่ใน YouTube นะครับ ตัวนี้พี่สันเนาะตัวนี้เป็นเอื้
ค่ะ พี่สาว
อยของน้องปลาเนาะ
ค่ะ
เป็นได้พี่ราคามันปีนี้พอได้บ่
ราคามันก็ช่วงว่างหั้นนั่นขึ้นอยู่ ช่วงนี้อยากลงแหน่อยู่ค่ะจักหน่อย
โลจักบาทเลยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เห็นเขาเจ้าว่าอยู่2บาท65บ่ น่ารา
2.65 บาท
จ้ะ
เฮ็ดจักไรเอ่ยปีนี้
ว่างหั้น10กว่าไร่10ก็15ไร่ค่ะ
15ไร่เนาะ
ค่ะ
15ไร่นี่รวมของปลาหรือยัง
ไม่ๆๆบ่ค่ะบ่
ก็คือเฉพาะของเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะ ของ
ก็สิได้ใส่น้ำกันเนาะแทรกเตอร์ตัวนี้นะครับ
แม่นค่ะได้ใช้นำกัน
ยังขาดผานขุดมันเนาะ
จ้ะ
น่าจะไกล
ยังขาดผานขุดมันกับผานยกล้อง สองอย่าง
เราเป็นในคันมีรถไถปีนี้คิดว่ามันสิมาตอบโจทย์สะดวกสบายขึ้นบ่
ก็สะดวกสบายนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าแต่กี้ก็
อ่ะ
ไปจ้างเขาเนาะ มัน เวลาฝนตกฝนหยังสิเฮ็ดก็บ่ทันซี้นะ ซามเขาสิมาให้ ถ้ามีของเจ้าของมันก็สิได้
อ๋อ ดีขึ้นเนาะ
รวดเร็วแหน่ซี้นะค่ะ ดีขึ้น
จ้างเขาเดี๋ยวนี้ราคารับจ้างเขาไถไร่เขาได้อยู่เนี่ย
เขาไถนี่ทั้งไถทั้งยกล้องอยู่นี่เขาอยู่ไร่ละ500ค่ะ
ไถรวมยกล่อง 500เนาะขุดละเอ่ย
แม่นค่ะรวม ยกล้อง
ขุดเป็นยังไง
ขุด ไร่ละ300ค่ะ
ไร่ละ300เนาะไร่ละ 300 ก็มีเป็นของเจ้าของก็สิสะดวกสบายนะ
ไร่ละ 300 ค่ะก็สิสะดวกสบายขึ้น
คิดว่ามันสิเขามาแบบเฮ็ดเขาเอิ้นหยังไงวะ แบบผลผลิตมันจะดีขึ้นบ่คันมีรถไถเป็นของเจ้าของ
ก็ น่าจะดีนะค่ะเพราะว่าค่ะ
คิดว่ามันจะดีขึ้นเนาะ สะดวกสบายขึ้นเนาะ
เพราะว่าค่ะคือมีของเจ้าของซี้ก็สิได้ไถพรวนรอบหนึ่งสองรอบจั่งสิได้ปลูกจั่งซี้นะ
แม่นแม่นแม่นเพราะค่าน้ำมันมันก็
แม่นค่ะคื
กินบ่หลายไง
อจ้างเขาแต่กี้ก็ไถแค่รอบเดียวก็ยกร่องส่ำนั้นนะ
แสดงว่ามีสองรอบมันถึงก็สิไถอยู่สองรอบเนาะอ๋อโอเคโอเค
แม่นค่ะ
โอเคอ่ะดีใจบ่มื้อนี้ได้แทรกเตอร์เป็นของเจ้าของ <laughs> อยากได้โดนหรือยัง
ดีใจค่ะดีใจ อยากได้โดนแล้วค่ะ
อยากได้โดนแล้วเนาะคิดไว้จักปีก็สิได้ออกเนี่ย
โอ้ย หลายปีอยู่ก็คุยกันอยู่ คุยกับเพิ่น
เฮ้ย
เพิ่นก็ว่า อยากได้ เอ้า อยากได้ก็เอา ก็เลยว่าก็คุยกับ
อ๋อ
เฒ่ายายก็ส่ำแม่เนาะเลาอยู่ในหั้น
เออ ประมาณจะ
เลาก็สนับสนุนนะ
กะไว้จักปีละ 2 ปี2 ปีหรือ3 ปีแล้วที่คิดไว้
อุ๊ย หลายแล้วค่ะ อยู่ตั้งแต่เฒ่าพ่อเลาบ่ทันเสียพู้นเพราะว่าเฒ่าพ่อเลาอยากได้รถ
อ๋อ อ๋อครับครับเราเสียไปจักปีแล้วมาเดิน
ไถส้มซี้นะแต่เลาบ่ทันเสียพู้น เลาเสียมาประมาณ10กว่าปีแล้ว
โอ้10 ปีแสดงว่าคิดไว้ไปเกือบ10 ปีเนาะมื้อนี้
ค่ะคิดไว้แต่
ได้เป็นของเจ้าของแล้วเนาะเป็นรุ่นใหม่พอ
ค่ะ
SP
ดีใจค่ะ
ตอนนี้เติมน้ำมัน B7 B10 B10 ได้สบายนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นญาติกันอีกคนหนึ่งเนาะเป็นพี่เป็นน้อง
ค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดงานติดกันล่ะค่ะ
ครับผมขอบคุณมากพี่ซันครับ โอเค เดี๋ยวลองทดลองรถเบิงนะครับ ทดลองขับเบิงนะครับ ลูกค้าเคยขับ L36 มาก่อนอยู่นะครับ ก็มีพื้นฐานมาก่อนนะครับ มันก็จะบ่ยากปานใด เนี่ย มา ขอสัมภาษณ์เจ้าของรถแน่นะครับ ตัวนี้เป็นหยังคืออยากอัดคลิปลง เพราะว่าน้องชื่อหยังนะ ชื่อเล่นก็ได้
ชื่อปลาครับ
ชื่อปลา เพราะว่าเพิ่นอายุแค่ปี อายุจักปีแล้วปีนี้
24 ครับ
24 ปีนะครับ ตัวนี้คือกล้าตัดสินใจแบบออกรถเป็นของเจ้าของไหม
เพราะว่า
24 ปี
ก็อายุยังน้อยครับ ก็คิดว่าน่าจะ
ไปได้
ไปต่อได้ครับ
ไปได้เนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่อายุแค่ 24 ปี ก็เป็นเจ้าของรถแทรกเตอร์ของคูโบต้าแล้ว การประเมินสินเชื่อยากบ่
ก็บ่ยากครับ บ่ยาก
บ่ยากเนาะ ก็คือแป๊บเดียวเนาะ มาเพิ่นมาแป๊บเดียวนะครับ โปรโมชั่นของวารินเป็นจั่งใด ใช้ได้บ่
ได้ครับ ได้ครับ
ถือว่าดีอยู่เนาะ
ครับ
นะครับ เราเป็นไงบัดนี้ปีนี้ที่พี่สันเราเฮ็ด 15 ไร่ แล้วของปลาเองนี่เฮ็ดจักไร่มัน
ก็ประมาณ 10 กว่านี่ครับ
10 ไร่เนาะ
ครับ
ก็รวมกับของเอื้อยก็ 20 ไร่เนาะ
ครับ
ก็เป็นได้บ่ พอได้บ่ ต้องสู้บ่กันกับค่างวดเนาะ
ครับ
ได้แน่นอนเนาะ
ได้ ได้ครับ
อุปกรณ์ต่อพ่วงสามชิ้น เหลือแต่อัน
ผานยกล้องครับ
ผานยกล้องเนาะ จั่งเอาทีหลังก็ได้เนาะ ครับ ค่อยๆเติมไปนะครับ ตัวนี้ก็ มื้อนี้เป็นเจ้าของรถละ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนำนะครับ เบิ่งมาโดนบ่ เบิ่งกับพี่สันนี่ก็ถือว่าเบิ่งมาโดนอยู่เนาะ
โดนอยู่ครับ
บัดนี้ขอฝากร้านเนี่ย ใครสนใจอยากให้แบบ คันอยากออกรถออกกับสาขาวารินโอเคบ่ ดีบ่
ครับ ดีครับ
ฝากไว้เดี๋ยวเนาะ
ครับ
กดไลค์ให้แน่ กดไลค์ให้แน่ ขอบคุณหลายเด้อ ร่ำรวยเงินทองครับ
ขอบคุณครับ
บริการเรื่อยๆ อ่ะ ขอบคุณมากครับ ไป